สวัสดีครับ วันนี้nontok อยู่ที่ ID ใหม่ EP ที่ 25 25 แล้วไหม25สินะ น่าจะ 25 แหละ <laughs> ลืม EP ตัวเองซะแล้ว เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง เฮ้ย EP 24 ไม่ใช่ 25 แก้ไข แก้ไข ID นี้ EP 24 นะครับ ยังไม่ถึง 25 24 นะ 24 แน่ลืมไปได้ ก็วันนี้จะมาดูความคืบหน้าของ ID นี้ และเราจะมาเตรียมตัว พรุ่งนี้มันจะมีการรวมเซิร์ฟนะครับ รวมเซิร์ฟเราจะทำไง เราจะเตรียมตัวยังไงเนี่ยวันนี้เราจะมาดูกัน อันดับแรกเลยคือการรวมเซิร์ฟเนี่ย มันคือการที่เอาหลาย ๆ เซิร์ฟรวมกันให้เป็นเซิร์ฟเดียว เราก็จะเจอ top เซิร์ฟอื่น สุลต่านเซิร์ฟอื่น เจอมา ก็เซิร์ฟไหนรวมกับเซิร์ฟไหนไปดูในหน้าเพจได้นะครับ มันจะมีโพสต์บอกอยู่ว่า อยู่เซิร์ฟไหนที่มารวมกับเซิร์ฟไหน ของผม 789 ก็จะรวมกับ เดี๋ยวดูแป๊บนึง ตั้งแต่ 771 ถึง 799 ก็รวมเยอะอยู่เนาะ 20 เซิร์ฟ 20 กว่าเซิร์ฟ ก็อันดับแรกเลยคือ ถ้าเรามีของ อันดับแรกเรามีของเราก็จัดยัดเข้าไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็เตรียมตัวอัพอะไรไว้เรียบร้อย มีของเท่าไหร่ใช้ไปให้หมด ยังไม่ต้องดองนะครับ ใช้ไปมีเท่าไหร่ใส่ไปให้เต็มที่อ่ะนะครับเท่าไหร่66อ๋อขอนี้ลืมดูตอนนี้ทีมเราเท่าไหร่แล้วนะ7,000,007แต่ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะ ก็ทีมก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะ ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม มีใต้ดินที่เพิ่มเติมขึ้นมา การเตรียมตัวสำหรับเวลาเราจะถ่ายเล่นนะ อันดับแรกเลยคือเราต้องอัพเลเวล อัพ skill ตัวนี้ไว้ให้เต็ม เราค่อยถ่ายทอดไปนะครับ อันนี้คือเทคนิคเลยนะ เราจะได้เอาไปพร้อมเล่นได้เลยนะครับ <coughs> จะได้ไม่ต้องมารออัพ skill อีก เรามาอัพรอแล้วค่อยถ่าย แล้วก็ไปเล่น แต่เนี้ยผมกะว่าถ่ายแล้วจะขึ้นมาร์ทเลยไงกำลังคิดอยู่ว่าจะเปลี่ยนโอโอออกหรือจะเปลี่ยนยูโนออกนะครับ อันนี้ยังชั่งใจอยู่ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนขึ้นมาร์ทสมุดมีแล้วแหละนะครับ ก็หลักๆเลยสำหรับการรวมเซิร์ฟนะ เดี๋ยวอธิบายต่อ การรวมเซิร์ฟเขาบอกว่า มันจะมี reset หลักๆเลยก็คือจะเป็น reset ลานนะครับ หลักเลย ที่เป็นปัญหานะ แล้วก็ อันดับหอต่อสู้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือบอส โลก มันจะ reset เลือดมันจะตายไวมากเลยบอกเลยนะต้องเข้าให้ทัน ในวินาทีแรกเลยเพราะมันจะตายง่ายมากๆดีไม่ดีตีทีเดียวก็ตายได้แล้วสำหรับบอสโลกนะวันแรกใครตีไม่ทันก็ สำหรับบอสโลกเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ประมาณนั้นนะมันถึงจะอยู่ตัวนะครับมันจะตายเร็วมากๆเลยสำหรับบอสโลกนะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเรื่อง อันดับนะครับ อันดับตรงนี้ นี่ ตรงนี้มันจะ reset ไปถึงหลักหมื่นเลยนะ อันนี้เราต้องรอ สำหรับเทคนิคตรงนี้นะ เราต้องรอเปิดเซิร์ฟให้เข้าเซิร์ฟคนแรกให้ได้นะครับ อย่างน้อยๆก็คือว่าเข้าเซิร์ฟคนที่2คนที่3ถ้ายิ่งเรารู้ตัวว่าพลังเราน้อยอย่างเงี้ย เราต้องรีบเข้า หลังจากเซิร์ฟเปิดนะครับเข้าให้เร็วที่สุดเพื่อที่เราจะไต่อันดับเราชนะบอทได้อยู่แล้วใช่ปะไต่อันดับขึ้นไปเลยเพื่อที่จะเอาฉายา มันจะ reset ด้วยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ฉายา reset เพชรมันจะ ได้จากอันดับเริ่มนับใหม่เลยนะ reset อันดับ ของเพชร ที่เราจะได้นะ ก็รีบไต่ขึ้นไปให้ถึงที่1นะครับเก็บเพชรให้มันได้ เท่านั้นแล้วเราจะโดน ตีลงมาเรื่อยๆ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา นะครับ ไม่ได้มีเวลาจะเข้าไปจ้อง ไต่อันดับลานนะ ก็คงจะต้องเล่น step ไปเรื่อยๆคอยเก็บต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่ง V0 ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้า ช่วงแรกๆเราก็ต้องมาตามเก็บ stack ไปเรื่อยๆครับเก็บชนะต่อเนื่องไปเรื่อยๆเทคนิคมันจะมีแค่2อย่างก็คือเข้าให้เร็ว หลังเซิร์ฟเปิด ถ้าเข้าไม่ทัน อย่างสมมติว่าเซิร์ฟเปิดตอนบ่าย 3ใช่ป่ะ เราไม่ว่าง เราไปว่างช่วง5 โมงไปแล้วหรือ6 โมงไปแล้ว อันนี้นะ เราก็ต้องมาอาศัยเก็บ stack เอานะครับ เก็บชนะต่อเนื่องเอาค่อยๆไต่ค่อยๆไต่ไป ก็สำหรับสายเปย์มันก็จะง่ายหน่อยใช้เพชรซื้อรอบไต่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 ขึ้นไป มันก็จะได้เพชรคืนนั่นแหละ ได้เพชรจากอันดับ ได้ค่อนข้างเยอะหลายพันอยู่ <coughs> ก็สำหรับเรื่องรานก็จะมีแค่นี้ <coughs> ที่เตือนจริงๆก็คือจะเป็นเรื่องบอส โลกนะอันนั้นคือจะตีไม่ทันจริงๆบอกเลย ยิ่งถ้า เซิร์ฟไหนมีหมานะไอ้สองหมาน่ะ ยันนู่นแหละยันลูกบวชนั่นแหละเข้าไม่ทัน เพราะพวกนี้เขาจะไม่ค่อยรอให้คนอื่นได้ตี เขาว่างปุ๊บเขาตีเลยดีไม่ทีตายตั้งแต่นาทีแรก ที่หลายๆเซิร์ฟที่มีปัญหานะครับก็คือว่าเข้าตีบอสไม่ทัน บอสตายตั้งแต่นาทีแรก เพราะแบบนี้แล้วครับเพราะสองหมา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็ที่บอกว่าให้อัพพลังอัพอะไรไปนะ มันจะได้ไต่อันดับง่ายขึ้นอ่ะ มีของเท่าไหร่ใส่ไปเลยเตรียมตัวไว้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราอย่าไปยึดติดกับ อันดับที่เราได้ในวันแรกนะครับ บอกเลยว่าโดนตบลงมาแน่ๆ อย่าไปยึดติดนะครับ เราอาศัยว่าเราไต่เอาเรื่อยๆนะครับแบบนั้นดีกว่า เนาะ สบายใจกว่า มีศูนย์นะควรจะเข้าให้เร็วนะครับ ควรจะไต่ไปเอาเพชรก่อน สำหรับวีศูนย์นะ แต่นี้จะเข้าทันเขาหรือเปล่านั่นแหละคือประเด็น เพราะมีแต่คนจ้องเข้ากันนั่นแหละ อันนี้คือเรื่องจริงเลย ต้องแข่งกันเข้าอ่ะ เข้าช้าก็จะไต่อันดับยากหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ของมีอะไรเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดครับ ไล่อัพไปก่อน เต็มนะหนึ่ง หมดแล้วหมดแล้ว มีไหม น่าจะไม่มีแล้วมั้ง น่าจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวเราก็ไปดูในเป้เราแล้วว่าเรามีอะไรให้ใส่ มีประดับ ใส่เข้าไปอีก อันนี้ผมบวกรอไว้ สีเขียวเก็บไว้ก่อนดีกว่า 84เองเหรอ85เรื่องที่ทำให้ดูในคลิปก่อนนะครับว่า เวลาตีบวกประดับทองดำมาทำยังไง ทำให้ดูไปแล้วเนาะ91อีกเวลหนึ่ง92ทีนี้เราก็รวม เราก็ต้องหาสีขาวก่อนใช่ไหม ขาว1ขาว2ขาว3ขาว4ขาดเขียวอีก2อัน ขาดเขียวอีกอันหนึ่ง ครบ ไปได้ ที่อย่างที่บอกมีอะไรใส่มีของอะไรใส่ไปเลยครับ ตรงนี้คือ กักไม่ได้แล้วนะ ตอนลงเซิร์ฟนี่คือกักไม่ได้แล้วนะ สีฟ้าเรามีพอไหม สีฟ้ามีอันเดียว <laughs> มาพอดีเลยเนาะ ถ้าแหกก็สวยเลยนะ นั่นไงว่าแล้วมันจะสวยอย่างนี้ ไม่พออีกเนาะ มี1 ถึง 3โอ้ไม่พอจริง นี่นะไม่พอขาดอีกอันเดียว เราก็มารวมอันนี้เอา โอเคแบบนี้โอเคนี้เราก็รวมไปที่ส้ม ส้มก่อนรวมเราก็ดู status ก่อนนะเราจะได้ไม่ต้องมารีใหม่ อ่ะปุ๊บโอเค นี้เราก็เอามาตีบวก เราก็เลือกบวกอันหลักๆของเราก่อนนะ อันนี้90 60ไปแล้ว อันนี้60อยู่ เราก็บวกอันนี้เข้าไป อ่ะอันนี้บวกเข้าไปเป็นเท่าไหร่เป็น80กว่า เวลมันก็จะไปเร็วหน่อยนะครับประมาณนี้ อีก50ก็ต้องอีกอันหนึ่งนะ อันนี้เวลาเราจะรี status สำหรับ V0 นะ เราจะรีประดับ มันจะต้องใช้ประดับในการรีนะครับอย่างอันเนี้ย เนี่ยนะจะต้องใช้ประดับอย่างอันเนี้ยเอามารี แต่อันนี้ผมจะยังไม่รีนะ รอเวล95ก่อนเราค่อยว่ากัน ตอนนี้เพิ่งจะ92เองนะครับ ไม่จะถอดยูโนดีกว่านะ เพราะเราตั้งใจเล่นเลโอแล้วนะ ก็ไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลย อย่างที่บอกครับกักไม่ได้แล้วนะ อันนี้ย้ำกันอีกทีนึงว่ากักไม่ได้แล้วนะ นี้เดี๋ยวค่อยถ่ายไปใส่เลโอครับ อันนี้ได้ของเกือบครบแล้วนะมาครึ่งทางแล้วทีแรกกะว่า ถ้าไม่ตอนที่ทำมาร์ทใต้ดินก็กะรอปลด12ช่องนะแล้วค่อยลง EP คลิปเนี้ยค่อยลง แต่เนี้ยมัน ติดปัญหารวมเซิร์ฟ <laughs> ต้องมาเตรียมตัวก่อน ไม่งั้นมันไม่ได้ กัน นี่ผมรอกินตอบเลยเนี่ย มีอันนี้อีก คะแนนความพยายาม ก็รวมเซิร์ฟมันไม่ค่อยมีอะไรน่าตกใจแหละที่วันๆเลยก็คืออันดับแค่นั้นนะครับอย่างเดียวเลย อย่างเดียวจริงๆสำหรับอันดับ ก็อย่างที่บอกครับเราต้องเข้าให้ไวอ่ะเข้าให้เร็ว เข้าเร็วได้ก็จบแล้วครับ ได้มาริบบิน <laughs> นึกว่าจะฟุก อันนี้ผมเก็บไว้รอเวล100แล้วเนี่ยอันเนี้ยจีตังมาสเตอร์ ไปหาขโมยเข้ามาตรงเนี้ย ที่บอกในหลายๆคลิปนะครับว่า ให้เข้าไปตีเถอะ ตอนเวล100ใช้เยอะ ตอนที่ปลดรูแล้วนะ เข้ามาส่องเรื่อยๆครับมันจะมีคนที่เขาตีไม่ตายอยู่ เราก็อาศัยเกาะเขาตรงนั้นแหละ เพราะเราไม่ได้เติมใช่ปะล่ะ7,800,000แล้ว แล้วก็เพชรผมเก็บไว้ไอ้นี่นะ กิจไอ้นี่ กิจเดินเลยรับ ไอ้กิจทอยเต๋าอ่ะ ผมจะไอ้นี่จะปลดเทคนิคลับ ตรงนี้ นี่มันใช้เพชรประมาณ 15,000 12,000 ถึง 15,000 อันนี้มีเพชรเกินแล้ว ก็เดี๋ยวไว้ปลดเทคนิคลับนะครับตรงนี้ อันนี้ยังไม่มาร์ก ก็เดี๋ยวปลดตอนที่โอก่อน ก็เราจะเล่นเอโอเนาะใช่ไหม7 8แล้ว อ๋อนี่ช่องสุดท้ายนี่หว่ายังไม่เต็ม อันนี้เราโอเคเดี๋ยวค่อยว่างๆค่อยมารีเอาทีหลัง อ๋อเหลือคะแนนพยายามอีก นี่คืออะไร โอเคน่าจะหมดแล้วแหละ ก็ดิสผมไม่ได้เอาไปลงในขีดคืนของนะ ของไว้ใส่12ช่องก่อน แต่มันก็ยังมีไม่พอแหละ เนี่ยสมุดมีแล้ว500อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ซื้อไอ้นี่นะ ไอ้ ตัวปั๊มแซดอะ ผมไม่ได้ซื้อเลยนะครับ <laughs> ผมอาศัยมาเก็บเอาอะไรยิมข้ามเซิร์ฟอย่างเดียวนะครับ ผมอาศัยมาเก็บเอาตรงนี้อย่างเดียว เพราะอย่างที่บอกในหลายๆคลิปผมไม่ได้ไอ้นี่ไง ไม่ได้เพชรจาก วอกิว ผมก็เลยใช้เพชรแบบ สุรุ่ยสุร่ายไม่ได้ครับ782แล้ว ก็เพิ่มมาอีกเกือบแสนนะ อันนี้มีน้อยปล่อยไปก่อน อันนี้เดี๋ยวต้องไปเล่นสักทีแล้วมั้ง อ๋อสิทธิ์เราหมด เดี๋ยวค่อยมาเล่นแล้วกันตรงนี้ ทีแรกผมหาคิวเรียมยังไงคิวเรียมไม่มี <laughs> มันก็เลยเล่นด่านยูโนไม่ได้ แล้วยูโน2 ล้านแล้วก็ชิวๆแล้วแหละ น่าจะผ่านชิวๆแล้ว ลองเล่นดูเลยแม่ เนาะ พรุ่งนี้จะได้กวาดล้างได้ แล้วคิวเรียมมันจะใช้แค่ช่วงแรกๆช่วงเวลาแรกๆไม่ออก ใช้ทีเดียว ไปลองเลย50เพชร ไม่ลองก็ไม่รู้เนาะ ได้กวาดล้างหาดาวยูโนมาบ้าง แล้วค่อยไปเล่นด่านลูเกียทีหลังเปิดแท่นกับด่านไอ้ลูคาริโอ ลืมเอาประดับมาใส่เนาะ อันนี้ได้ถึกจาก status ล้วนๆเลยนะเนี่ย <laughs> อะไรว่าไอ้ตัวพวกนี้มัน damage ไม่ค่อยแรงกันด้วยแหละ มันก็แปลกนะเอาตัว ulti ต่อสู้มาตีกับมอนผี นั่นมันก็ไม่ใช้ ulti อะเนาะ <laughs> ตลกไหม อ๋อเดี๋ยวไว้ถ่ายทอดมาเล่นดีกว่านะ น่าจะ work กว่า เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไป เนี่ยมันไม่ตายสักทีนะ เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไป20 กว่านาทีแล้ว ค่อยมาตีทีหลัง แล้วก็ด่าน Relic อันนี้นะครับ อย่างที่บอกไอ้หลุมอันเนี้ยมันจะลงไปทีได้4ชั้นหรือ5ชั้นนี่แหละ หลุมนี้นะ แต่ผมไม่ลงนะ ผมลงแค่ธรรมดา เพราะผมจะอาศัยเก็บของไปเรื่อยๆนะครับ อาศัยตีเก็บของไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะถ้ายิ่ง wave ยิ่งชั้นสูงอ่ะ status ของมอนในด่าน มันก็ยิ่งเยอะใช่ปะล่ะ เรารีบไปมันจะตันซะมากกว่า ผมก็ว่ารีบไปตันรีบไปตายอะประมาณนั้นอะเราไม่จำเป็นต้องรีบครับ สำหรับโหมด Relic เนี่ย เราแค่อาศัยเก็บของแค่นั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามันไปตันชั้น 1,500แล้วอะมันจะมีปัญหาเรื่องกวาดล้างไม่ได้ เพราะงั้นเราไม่ต้องรีบครับ เราไปเรื่อยๆ ไป ก็ย้ำกันอีกทีนะครับ รวมเซิร์ฟ ให้เข้าให้ไวนะครับ เพื่อไต่อันดับ รีบไต่อันดับครับ แล้วก็บอสโลก มีแค่2อย่างแค่นั้นแหละ ลานกับบอสโลก เท่านั้นจริงๆครับ ที่ต้องเข้าให้เร็ว ส่วนเรื่องวอลกิว <coughs> อันนี้ ส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสเรื่อง ไม่ได้หวังเรื่องไอ้รางวัลกิวแล้ว ผมก็คงไม่ได้อะไรมากมายนะครับ กับเรื่อง วอลกิว ก็คงจะลง ในกิวเดิมนี่แหละ ก็แก๊กไป แต่ถ้าใคร แบบ มีพวกมีคนรู้จัก มันก็ดีกว่าใช่ไหมมันก็จะได้ของใช่ป่ะล่ะ มันก็จะดีกว่าค่อนข้างเยอะ นะครับ ยูโนก็ยังอาศัยได้อยู่นะ เดี๋ยวพอไปเวล master แล้วก็จะพึ่งไม่ค่อยได้แล้วแหละ ยูโนที่ไม่มี BW Master นะ แต่มันเกิดแล้วไงยูโนผมก็เลยว่าไอดีนี้จะลองไม่เล่นยูโน ดู แต่ช่วงต้นเกมยังไงก็ต้องพึ่งยูโนครับ มันจะไปง่ายกว่าเยอะ อาวุธดีโอก็น่าจะใกล้มาแล้วผมว่า เราดูตารางสุ่ม มันจะมาพร้อมกับ สุ่มตัวมันนั่นแหละ น่าจะวันที่10กว่าหรือวันที่20กว่าเลยจำไม่ได้ ก็เพชรก็ต้องเก็บไว้แหละ <laughs> เผื่อมันใช้เพชร นะครับ ย้ำอีกรอบนึงนะครับ รวมเซิร์ฟพรุ่งนี้ เข้าให้ไวเข้าให้เร็วนะครับ เพื่อที่จะไต่อันดับนะครับ อย่างที่สองก็คือบอสโลก เข้าให้เร็ว เพราะมันตายไวแน่ๆสองอย่างนี้เท่านั้นครับสำหรับรวมเซิร์ฟที่จะมีปัญหา นะครับ มัน reset ได้จะมีปัญหา ก็ มีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ รางวัลพลังเท่าไหร่แล้วนะ782ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับผม